เอาละครับขนาดนี้ โหจากอัลสตอมหมายเลข สี่หนึ่งห้าศูนย์ กับขบวนรถสินค้าหีบห่อวัตถุด่วนที่ เก้าแปดห้า ขณะนี้กำลังจะออกจากสถานีรถไฟชุมทางบางซื่อแล้วนะครับ โอ้โห มอเตอร์ไซค์เต็มคันรถเลย <laughs> ตู้ปพหครับ ล้วนๆเลย ขณะนี้ขบวนที่ เก้าแปดห้า ได้ออกจากสถานีรถไฟชุมทางบางซื่อเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ต้นทางจากสถานีรถไฟกรุงเทพหัวลำโพงปลายทางไปสุไหงโกลกนะครับ